สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมา นานพอสมควรนะครับ แต่มื้อนี้ก็ กลับมาลงใหม่นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับของพี่น้องชาวอีสานนะครับ ก็เป็น เดือน 3 ออกใหม่สามค่ำนะครับ ก็มีประเพณี ต่างๆ เช่นการเลี้ยงปู่ตานะครับ เลี้ยงหออยู่ตามหมู่บ้านนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งกิจกรรมก็เป็นการ สู่ขวัญเอาขวัญงัวนะครับ หรือว่า สู่ขวัญเล้าเอาเข้าแบบนี้นะครับ โดยทางสหกรณ์โพนยางคำเฮาก็ มีการเฮ็ดประเพณีนี้คือกันนะครับ โดยการ เฮ็ดบุญนะครับ แล้วก็เอาน้ำมนต์นะครับมา สู่ขวัญงัวนะครับ มารดงัวนะครับ อยู่ที่ สหกรณ์โพนยางคำนะครับ ซึ่งก็เป็น ประเพณีที่เฮาเฮ็ดมา โดยตลอดนะครับสำหรับคนอีสานนะครับ ซึ่งคนรุ่นใหม่ก็ อาจจะ บ่รู้นะครับ อย่างผมนี่ก็ได้รับการถ่ายทอดมาจาก แต่ก่อนนะครับก็รู้จักประเพณีนี้ดีนะครับก็เสร็จทุก เดือน 3นะครับ ออกใหม่สามค่ำนะครับก็ซึ่งปีนี้ก็ตรงเมื่อวันที่10 12นะครับกุมภานะครับ โดยกิจกรรมของทางสหกรณ์โพนยางคำก็ จะทำบุญนะครับ แล้วก็จะนำน้ำมนต์นะครับมา รดงัวนะครับ ทั้งงัวแม่พันธุ์แล้วก็ งัวขุนนะครับ ซึ่งก็เสียให้ เป็นการ ขอขมางัวหรือว่า เฮ็ดให้งัวเฮา บ่เจ็บบ่ไข้นะครับ ซึ่งก็เป็นความเชื่อนะครับเฮ็ดให้งัว ขอขมาสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง กิจกรรมหรือว่าเป็นความเชื่อนะครับที่เฮา เฮ็ดต่อกันมานะครับ เป็นการ ทำจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เป็นการ พรมน้ำมนต์ให้งัวนะครับ ซึ่งในบ้านแถวอีสานเฮาก็จะเฮ็ดทุกหลังนะครับ ให้ประเพณีแบบนี้นะครับ โดยคลิปนี้ก็ นำมาให้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ทำคลิปมานานนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อ สันวันดีนะครับ ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีนะครับ มาให้เบิ่งนะครับ ว่าคนอีสานเราเฮ็ดแบบใดนะครับ ในการประเพณีบุญเดือน 3นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของการ เฮ็ดในงัวนะครับโดยคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่อง หมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ เดี๋ยวสิพยายามหาคลิป ใหม่ๆนะครับ มาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ โดยคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นี่ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ